รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม คนจำนวนมากชอบฝากชีวิตไว้กับโชคชะตา แต่สำหรับผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ จากเด็กต่างจังหวัดต้นทุนต่ำ ฐานะไม่ดี ครอบครัวไม่อบอุ่น แต่เขามีความฝันที่เข้มข้นในการอยากเป็นนักร้องนักดนตรี แล้วในที่สุดเขาก็ทำได้ เขาทำได้อย่างไร The IDOL คนบันดาลใจวันนี้ เรามาติดตามชีวิตของสิงโตนำโชคครับ สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ชีวิตผมนี่แบบมุ่งไปทางดนตรีอย่างเดียวเลยผมไม่มีแผนสองเลย
หลายครั้งที่ใจคิดออกไป
มันเป็นอาชีพที่โอเคเราชอบผมรู้สึกว่ามันดูมีความสุข
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ตอนแรกที่ผมได้ยินชื่อคุณนะผมคิดว่าคุณชื่อสิงโตนามสกุลนำโชคซะอีก
สิงโตเนี่ยเป็นชื่อเล่นครับ ส่วนนำโชคเป็นชื่อเข้าโรงเรียนเหมือนเวลาเราเข้าโรงเรียนต้องใช้ชื่อจริง
ครับ
เหมือนเอาชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงมาต่อกัน
ของเรายังไงก็ของเรา
คุณเกิดในครอบครัวยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไปครอบครัวปานกลางครับปานกลางไปจนถึงล่างนะครับ
อ่าฮะ
พ่อผมเนี่ยจะเป็นนักร้องลูกทุ่งครับ
ครับ
ร้องเพลงตามผับตามคาเฟ่แกก็เดินสายบ่อยพอโตมาสักหน่อยแกก็พาไปทัวร์ด้วย ก็ไปหลายที่
แสดงว่าอย่างนี้คุณก็เติบโตมาในครอบครัวที่เป็นครอบครัวนักดนตรีมีเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วมันมีอิทธิพลมาตั้งแต่คุณยังเด็กๆไหมฮะ
ผมว่ามีนะครับเหมือนมันซึมซับนะครับพอนอกจากจะร้องเพลงแล้วก็ทำการค้าขายด้วย
ขายอะไรครับ
ครับ ขายเงาะขายไข่ขายทุเรียนอะไรเงี้ยสับปะรด
อืม
ได้ตังค์มาปุ๊บทำอัลบั้มอะไรเงี้ยก็เป็นสไตล์ครับแกศิลปิน ตัวจริงเลยนะครับ
อินดี้นะ
โอ้โหอินดี้มากครับยุคนั้น
อินดี้มากๆนะ
Down.
คุณเริ่มจับเครื่องดนตรีครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่
ทางบ้านก็ชอบร้องเพลงเลยครับแต่ว่ายังไม่เคยคิดว่าจะเป็นนักร้องผมไม่ชอบการอยู่บนเวที
ครับ อือฮึ
ตอนเด็กๆผมฝังใจผมดูทีวีใช่ไหมแล้วมันจะมีเด็กตัวเล็กๆที่แบบไปร้องเพลงอ่ะ
อ่าฮะ
8 ขวบอ่ะแล้วขึ้นไปบนเวทีแล้วจัดเต็มอ่ะ
ครับ อือฮึ
โอ้โหคุณนี่ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์เลยผมทำไม่ได้กลัวมาก และพ่อก็จะยิ่งแบบดูอายเขาไหมนั่นช่วงอายุประมาณ12เกิดวิกฤตทางบ้านเงินผ่อนรถไม่พอ
เออ
พ่อก็มาถามว่าอยากเรียนต่อไหมแต่ผมรู้แล้วว่าแกต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างผมก็เลยไม่อยากให้แกไม่สบายใจนะครับเลยบอกว่าไม่เรียนแล้วขี้เกียจเรียน พ่อก็ส่งไปทำงานกับอาเป็นโรงกลึงอะไรเงี้ยที่กรุงเทพก็เนี่ยครับเลยมาทำงาน
ครับ
โดยที่เราไม่ได้รู้สึกอยากจะทำเลยคือตอนนั้นแบบว่ามันเหมือนบางทีมันก็อายเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย
อือฮึ
เวลาเพื่อนมาหาหรืออะไรเงี้ย
ครับ
คือเด็กคนอื่นเขาใส่ชุดนักเรียนแต่ผมใส่ช็อปพนักงานแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องทำเพราะว่าทางบ้านเขาต้องการให้เรามาช่วยอย่างน้อยก็ลดภาระ ตอนแรกก็ทำงานปกติไม่มีอะไร
อือฮึ
ทำงานเก็บตังค์ส่งให้ที่บ้านเสร็จแล้ววันหนึ่งผมก็เจอพี่คนหนึ่งเขาชื่อเฮียกกเขาเล่นกีตาร์เขาเป็นญาติกันแกก็เล่นกีตาร์บอกเฮ้ยมันเท่อะตัวนี้น่าสนใจแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรน่าสนใจก็ผมไปดูสัมภาษณ์พี่โบสุนิตารายการ
อ่าฮะ
Twilight Show ตอนนั้นโอ้โหไฟมาเลย
อืม ฮะฮะ อือฮึอือฮึ
ไฟมาเลยไฟมาเลยแบบมวลมันมาเต็มไปหมด
อือฮึ ฮะ
นั่งดูเขาเล่าว่าเขาส่ง demo ส่งนู่นนี่ผมแบบเฮ้ย นี่แหละนี่แหละวิธีการหาตังค์ของเรามันจะรวยได้มันต้องแบบนี้ <laughs> ก็เลยไปซื้อเทปเปล่าเลยครับจะอัดเพลงจะส่งบ้างจะส่งแบบพี่โบสุนิตาเนี่ยเอาส่งไปไหนล่ะทีนี้ <laughs> มันต้องมีค่าย <laughs> ไม่งั้นเราไม่มีที่ส่งผมก็ไปดูเบอร์โทร RS ปุ๊บเอาละได้เบอร์แล้วเราจะอัดอะไรไปส่งอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาผมก็เลยสลักเบอร์ RS ไว้ในเสา
อืมอืม
เดี๋ยวพ่อกลับมาแล้วลูกเดี๋ยวมาเอาตอนนี้ขอไปฝึกก่อน ผมก็เริ่มฝึกโดยการเนี่ยไปหาเฮียกกบอกเฮียสอนผมหน่อยผมอยากเล่นกีตาร์
อืม
เล่นแล้วอัดเข้าไปส่งอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เล่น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 ก็เที่ยวถามเฮียตลอดเพราะมันยากมากการฝึกกีตาร์แรกๆพอฝึกไปเสร็จปุ๊บมันเริ่มอายุมันก็เริ่มโตขึ้นมาประมาณ14 15มันเริ่มคิดได้แล้วว่าเอ้ยไอแบบเนี้ยเนี่ยมันยังไม่พอเราจะไปฝันว่าเราจะออกเทปเลยเนี่ยมันไม่ใช่อะตอนนี้เริ่มแบบเล่นเล่นให้เพื่อนฟังอะไรได้แล้ว
อืม
เสร็จแล้วก็เริ่มแบบไปเล่นผับเราต้องฝันอยากเป็นนักดนตรีในผับก่อนก็ไปผับเลยครับหิ้วกีตาร์ไปตัวไปแบบไม่รู้อะไรเลยอะแต่พี่ขอมาเล่นดนตรีเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่รับ
ฮะฮะ อืม
จนมีที่หนึ่งแถวบ้านเขารับ
ครับ
บอกอ้าวขึ้นไปเล่นเลยก็เล่นโอ้โหตอนนั้นจำได้มันแบบจับคอร์ดผิดหมดไอ้ที่เรา 100% ตอนนั้นนะฮะมันเหลือประมาณ
อ่าอ่าอ่าฮะ
10% อ่ะ
ครับ
โอ้โหมันเหมือนเราเพิ่งหัดจับคอร์ดใหม่เลยอะ
อืม
ก็ลงมาเสร็จปุ๊บพี่เจ้าของร้านบอกนี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับรอดูพี่เขาก่อนเดี๋ยวพี่เขามาเล่นให้ดูเขาก็ใจดีก็เลยนั่งดูเสร็จปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋อ
อืม อืม
ตอนนั้นมันก็เหมือนแบบเรารู้แล้วว่าอ๋อเวลาเล่นในผับเขาทำกันแบบนี้เล่นอย่างนี้แล้วก็ฝึกจากที่แค่เล่นให้เพื่อนฟังทีนี้ก็เล่นให้คนที่ไม่รู้จักฟังเราก็เริ่มได้อีก
อืม
step หนึ่งขึ้นมา ก็เล่นเล่นเล่นมาเรื่อยๆที่เริ่มมีเพื่อนนะครับ
อืม
เริ่มมีเพื่อนเล่นผับแล้วก็เริ่มเฮ้ยนอกจากเล่นคนเดียวเราเล่นเป็นวงได้
อืม
เนี่ยมันเริ่มแน่นวงมันเริ่มแน่นเริ่มอะไรเงี้ยก็ไปเล่นกับเพื่อนอีกประมาณ
อืม
4-5 คน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นฝันก็เริ่มเป็นจริงไปเรื่อยๆ คือตอนนั้นแบบว่าผมได้งานดีมากเป็นงานที่อยู่กะดึกกะดึกไม่มีใครอยู่อาผมที่เป็นเฒ่าแก่ก็นอน
อืม
มันเป็นเครื่องที่แบบเราสามารถกดโปรแกรมคือเขาตั้งโปรแกรมมาให้เรา
ครับ
เรามีหน้าที่เป็นหุ่นยนต์น่ะ
อืม อ่า
ถ้าเครื่องมันดับแสดงว่ามันร้อนหรืออะไรพักแล้วกดตื้อแล้วใส่ลวดใส่อะไรเงี้ย
คอย control
คอย control มันคอยกดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ซ้อมกีตาร์
อ่า อืม ครับ
เอากีตาร์ลงมาซ้อมนั่ง lead เสร็จปุ๊บผมเริ่มคิดว่าเอ๊ะเนี่ยไอ้เครื่องเนี่ยมันไม่ค่อยดับเลยช่วงเนี้ย
อืม
แล้วแบบเราอาจจะแวบไปเล่นดนตรีสัก1 ชั่วโมงยังทันนะเพราะเนี่ยเรานั่งโซโล่มา1
อืม
ชั่วโมงกว่าแล้ว
เครื่องก็ยังเดินอยู่
ยังเดินอยู่เลยเดินไปจนนู่นจนเช้าเลยก็มี
อืมอืม
ผมก็เลยแบบเริ่มแล้วตุ๊ดผมเก็บของเลยครับผมออกไปเล่นผับ กลับมาโอ้ work มันก็ยังทำงานของมันอยู่
ฮะ
เราก็ซ้อมผมก็อ่ะเอาแค่นี้แหละถือว่าเราได้ซ้อมเล่นในผับด้วยทำไปทำไปจนมีวันหนึ่งเล่นเล่นเสร็จปุ๊บกลับมา
อืม
โอ้สยองครับ
ทำไมครับ
เฒ่าแก่ครับ
อ่าฮะ
ยืนนั่งโปรแกรมอยู่ตรงเครื่องครับ
ครับ
ประมาณตี 2อะไรเงี้ย
อืม
คือแบบเครื่องมันดับกลางคัน
อืม
แกคงลงมาดูว่าเอ๊ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ว่าเลยนะครับวันนั้นเหมือนเขารู้ว่าเราชอบดนตรีนั่นจริงๆ
แค่รอเวลาไม่เห็นกลับมาก็หาใหม่
มีประโยคนึงเด็ดมาก มีรุ่นพี่ที่โรงกลึงเขาบอกว่าจะไปเป็นนักดนตรีได้ไงจบแค่ป.6